พาท่านผู้ชมไปดูการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ที่โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 3 ฉะเชิงเทราเนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกกระทรวงพลังงานได้ดำเนินโครงการเฉลิมพระเกียรติ โดยการส่งเสริมและสนับสนุนการเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานในกลุ่มโรงเรียนพระราชูปถัมภ์ด้วยการติดตั้งหรือว่าปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ไฟฟ้า เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการอนุรักษ์พลังงาน และการใช้พลังงานทดแทนในสถานศึกษาค่ะ และมีการติดตั้งระบบ IoT หรือว่า Internet of Things เพื่อช่วยติดตามควบคุม หรือจัดการพลังงานในโรงเรียน และที่สำคัญนะคะ น้องๆนักเรียนค่ะ ได้มีโอกาสในการเรียนรู้เรื่องของพลังงานสะอาดมากขึ้น โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 3 ฉะเชิงเทราเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียนประมาณ 900 คน ในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของพลังงานสะอาด การใช้พลังงานอย่างประหยัด
นักเรียนพอจะทราบไหมครับว่าการประหยัดพลังงานนะครับในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
เปิดแอร์ 25 องศา ใช้แผงโซลาร์เซลล์ ใช้ฉลากประหยัดพลังงานเบอร์ 5 ใช้หลอด LED ค่ะ
นักเรียนทราบไหมครับว่าระบบพลังงานทดแทนเนี่ยในประเทศไทยมีอะไรบ้างครับ
รู้ครับ มีกังหันลม โซลาร์เซลล์ พลังงานชีวมวล และพลังงานน้ำจากเขื่อนครับ
แล้วนักเรียนรู้ไหมครับว่าโซลาร์เซลล์คืออะไรครับ
หนูค่ะ คือการผลิตไฟฟ้าจากแสงที่ตกกระทบกับวัตถุที่สามารถเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ค่ะ สามารถนำมาใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าปัจจุบันได้ค่ะ
กระทรวงพลังงานได้ติดตั้งเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพพลังงานในสถานศึกษา จัดทำมาตรการด้านการอนุรักษ์พลังงาน และการใช้พลังงานทดแทน
กระทรวงพลังงานได้มาติดตั้งอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน ซึ่งได้แก่เปลี่ยนหลอดไฟจากหลอดไฟเก่าเป็น LED จำนวน 1,744 หลอด เปลี่ยนแอร์ระบบเก่าเป็นอินเวอร์เตอร์ 39 เครื่อง และแอร์ระบบ VRF 3 ระบบ และมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์กำลังการผลิต 64 กิโลวัตต์ พร้อมติดตั้งระบบบริหารจัดการพลังงาน BEM เพื่อใช้ในการควบคุมระบบไฟในโรงเรียน แล้วก็ระบบเครื่องปรับอากาศภายในอาคารค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับคือโรงเรียนใช้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียนและคุณครู ซึ่งสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ที่บ้าน เป็นแบบอย่างให้กับชุมชนเพื่อประหยัดพลังงาน และสามารถที่จะประหยัดพลังงานให้แก่โรงเรียนได้ถึง 40% ซึ่งทำให้เราเหลืองบประมาณในการที่จะนำเงินเหล่านั้นมาพัฒนาผู้เรียน และก็สามารถที่จะพัฒนาครูให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ
และมีการนำระบบ Internet of Things หรือ IoT ที่สามารถจะมอนิเตอร์การใช้ไฟฟ้าในโรงเรียนแต่ละอาคาร สามารถควบคุมการเปิดปิด การตั้งอุณหภูมิของเครื่องปรับอากาศ เพื่อช่วยบริหารจัดการพลังงานในโรงเรียนได้ค่ะ
ขอขอบคุณกระทรวงพลังงานที่เห็นความสำคัญของโรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัยในการเปลี่ยนอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนชุมชน และก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการที่จะประหยัดพลังงาน